ไอ้
แล้วทำไมเราเจอบ่อยอย่างวะนีโม่เนี่ย
พี่โบ๊ท เอ้า ทำไมพี่รุนแรงขนาดนี้พี่ผู้หญิงพี่สาว
Don't say hello
พลอยไหนวะ พลอยไหนวะพี่ ไอ้ไอเจนี่มันเป็นอาการแม่งหนักละกูพูดตรงๆเลย มันเผลอๆมันลงโฟด้วยไอ้เจน่ะ มันหยุด
หน้าหี
โอ้โหมันด่าใครวะนะไอ้เหี้ยกูเปิดไมค์ออกมาปุ๊บได้ยินคำว่าหน้าหีเลย
เฮ้ยเน็ตเป็นไรวะ
ทอยหน้าหีทอยหน้าหีอะพูด เตอร์อยู่ไหนวะ
นี่ไงข้างล่างเลยอ่ะ
เออนี่ไง <laughs> มันลงกลางอะปกติมันลงกลางอะตีมันอะเอาปะ
ระดับนี้มีเบส
แค่รอยยิ้มกูหาย มันมีคนรอยยิ้มหายแน่เจอตีนะ
มาดิ
<laughs> เอาไปก่อนหนึ่ง
บ้านข้างไง
เฮ้ยมีปืน
ถอยดิ
กูถอยนะกูถอยนะกูไม่มีปืนนะ
เออ
กูก็ไม่มีเหมือนกันมีแต่ปืนพกกูก็ถอย
ไงกูได้ลูกซองละ
นี่ ตัวแบบมันหล่นแล้วทีนี้เหลืออีกตัวคัดตัวคัดเหลืออีกตัวคัด แล้วเหลือพี่โบ๊ทไว้ชลา
I need a stock.
เรามีดเฉาะกูโดนทีนึงด้วยนะไอ้สัส
บ้านสองชั้น
ตัวหนึ่งอะแล้ว
มีแค่ตีเดียวฮะ
แต่เห็นครับ
อืม
สามชั้นตัว ไอ้ยสองชั้นตัวสองชั้นใกล้เลย
สามชั้นไหนสามชั้นไกลเหรอ
อยู่
Watch out!
สองชั้นนี้
ชั้นข้างกูเลย
สองตัวป่ะน่ะสองชั้นอ่ะ
กูขึ้นหลังคาใช่ใช่
สามชั้นยังอยู่
สามชั้นหลังไกล
ปั๊มยานาแป๊บ
หลังไหนวะหลังมึงเหรอ
ยังอยู่ หลังข้างกู
ตัวอีกหลัง
Watch out!
แล้วก็สามชั้น
แล้วสามชั้นตัวหนึ่งนะ
ใช่
หายาก
ปืนอะไร
จัน
ของตัวไอ้บ้านสกอร์เปียนอ่ะ
จะมีเน็ตเหรอ
อีกตัวอยู่ไหนวะตัวที่สาม
สามชั้น
Watch out!
มีสามชั้น
อ๋อ
บันไดตัวหนึ่งแล้วก็
เดอร์บี้จากขวาปะ
นิ่งอยู่ตัวหนึ่งอ่ะ
ไม่เสียงหลุดบ้านใกล้วะ ไม่เสียงหลุดบ้านไหนวะ
เดอร์บี้จากขวาปะมาเอาตัวสามชั้น
คอได้อยู่อ่ะ
ลองเพื่อนคอก็พอ ค่อยๆเดินนะ
นะ เฮ้ย
นั่น
นี่ไงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวบ้านนี้สองตัว
เดินนะมันจะเดินเล่นฝั่งนี้นะ
กูไม่รีบซ้ำละเอ้ยโดด มุสลิม
มารอเติมหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวแล้ว เดี๋ยว
เวลาเรายิ้มกูแมน
เออ
เอ้ยไอ้เฮียล่าเรายิงไม่โดน
โอ้
เฮ้ยมาทำกันอย่างเงี้ยผมยังไม่ลากเลยฮัลโหลทำไมคุณทำกันอย่างนี้ครับ
โคตรเด็กเหี้ยเลย
ฮัลโหล
มึงโดนนะกูบอกเลยตี
ผมยังไม่ลากพวกคุณก่อนเลยนะครับ
กูบอกนะตีนี้ไม่ได้เล่นกับพวกกูแล้วนะกูบอกแค่นี้แหละคือแบนนะโดนแบนนะ
คุณเห็นไหมครับคุณเอสซี่น็อกอ่ะผมยังไม่ลากคุณเอสซี่นะผมเลี้ยงไว้อ่ะ
เล่นอย่างเงี้ย
มาคุณทำกันอย่างนั้นนะ โอ้เจ็บจี๊ด
มึงโดนแบนนะครับ ไอเตอร์หยิดโดนแบนนะครับตีนะ
โอ้กูขี้เกียจเล่นแล้วว่ะไอ้เหี้ย
กินไอติมต่อชิวๆ
เบื่อ
กินไอติมไหมพี่ดน
อ๋อดูหนังนอนอ่ะไอ้เหี้ย เหนื่อย
โอ้โห
ตายบ่อยเกินไอ้เหี้ย
ก็โยนอ่ะ
เกมอื่นพี่โยนอ่ะเฮีย
เออ
โยนหาตายเองแม่งเล่นไม่ตายก็ได้เองเล่นอยากตาย
โอ้ไอ้เหี้ยอะไรวะละหาแม่งไอ้เวน
ใจเย็นเพื่อนใจเย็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 น
อุ้ย
อะไรวะ
ไอ้เราไม่สนใจกูเลยเห็นกูดีเวสโดดผ่านหน้ากูไปซ้ำไม่โดนเลยไอ้เหี้ย
ยิงใครวะไอ้เหี้ย
ไอ้นี่ไง
ใช่
ไอ้ทอยตอรี่อ่ะ
เออทอยอ่ะทอยที่โดนด่า <laughs> ทอยหน้าหีทอยหน้าหีอะไรเงี้ย พี่ผู้หญิงเมื่อกี้เขาด่าแทนพี่เราแล้วป่ะ กูบอกเลยหน้าในตี้นั่นน่ะตะโกนบอกมึงเลยเดินไปลากเลยมึงเดินไปลากเลยเอามันเลยเอามันเลย100%
I got supplies.
นึงนะ
ไหนกัน
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
โลเวฟเวฟเป็นอะไร
เออเออเออโอ้ย
แล้วมันไม่เห็นแล้วเนี่ย
งุนงิดงุนงิด
รออะไรอะไรของมันวะ
เฮ้ยกลางวงว่ะว้า
ว้า กินไก่หน่อยเว้ย แต้มไม่ขึ้นเลย บวกอยู่นิดเดียวเอง ค้างอยู่เพียสองเลย
โหไม่มีรถเลยว่ะ มีบิ๊กฟุตกลางเมืองอ่ะ
มันให้เราติ่มไง
มันชิวๆแล้ว
เมื่อยมือละ
ไปทิมแล้วแหละงั้นก็ไม่อยากทิมอ่ะ
รออะไรแม่งแหลกยิบหายไอ้เหี้ย ได้รถป่ะพี่แมน
ไม่มีเลยต้องไปดูลายฝั่งโรงรถอ่ะ
ถ้ากูไม่แหลกกับตัวซ้ายโดนกู
ไม่ก็ฝั่งนั่นอ่ะกะเพราอ่ะ
แล้วก็เหลือ1-1
สรุปตรงไหนเรียกกะเพราตรงไหนเรียกไข่ดาววะ มาร์คฟ้าเรียกอะไรพวกเองอ่ะ
เพื่อไข่ดาว
เรียกบ้านบักฟ้าไง
โอเคกะเพราคือบ้านโกดังใช่ไหม
อืม
โอเค
ไอ้นี่อีกอะเฟอร์รารี่
เดี๋ยวผมกดไปแล้ว
ขึ้นไม่ได้วะทำไมเป็นคุณขึ้นยากจังวะ
ได้บักกี้แล้ว
รถมันสูงไง ต้องเหยียบขึ้นดี
พี่ดอนเดือจัดวันนี้
เคียวไปดูใคร
ดู stream
โดยกลางวงว่ะหรอ
โบสถ์ไงโบสถ์
บอดิวะ
โบสถ์กับระเบียงอะ
Watch out!
โปรดให้ความอ่อนไหว <laughs> ความอ่อนไหว <laughs> ขอพี่โดนเลยครับความอ่อนไหวอะ ดาราคุณสี่อะ พี่โดน
นะ
ดูหนังเรื่องอะไรอะ
ไม่ได้ดู
ดูอะไรอยู่
กูเหนื่อยแล้วไอ้เหี้ย ปวดหัว
อ๋อ อ๋อ เล่นเกมไหนเกมเล่นเราดิ
เออถ้าไม่ชื่อแดงคงไม่ปวดหัวหรอกมั้งเนี่ยอันนี้ชื่อแดงแล้วไงไม่ค่อยมี
เออ
passion เล่นละเฮ้ยรถมุฟเข้า
Watch out!
ไม่ใช่ไม่มีไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูก็เดินมาไอ้เหี้ยแม่งลากกูไอ้สัส
โทษดิโทษที่แมนดิทำอะไรเทรดช้า
อืมพี่โดนอุตส่าห์บอกมันจะลากกูลากกู
เฮ้ย
กูเป้ขับมา
Marked a
กู
ใน
location.
จอดแล้วนะ
ก็ยิงอยู่น้อง
Watch out!
เอาไป
ในบ้านจอด เป้ขับออกไปละ
รับจบให้ก็ได้ อะ
ในบ้าน
Watch out!
<laughs>
เหี้ยโทษไปก็ไม่ได้เหี้ยอะไรอะ
เองเพื่อนเอง
เย้
โทษไปกูก็ไม่ได้ฟื้นไอ้เหี้ยโทษน้ำเหี้ยอะไร
เดี๋ยว อันนี้หัวร้อน <laughs> ทรงนี้หัวร้อนนะกูพูดตรงเลย
จริงเพื่อน รักษากันไว้ดีกว่าใช่ไหมเพื่อนเราก็มีกันอยู่แค่นี้ใช่ไหม
เอาเหอะเอาเหอะเอาเหอะ
แถวนี้มีใคร hot to hot หรือเปล่าครับ
นั่นเลย จริงๆก็ร้อนอยู่ครับอยากจะด่าเพื่อนพี่โดนอยู่ครับ
ก็มันอยู่กันหน้ากูมันไม่สนใจกูจะทำไงอ่ะมันโดดผ่านหน้ากูไปเลย
มันมึนครับไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ
ไม่มีสโคปไว้อะ
มันชื่ออะไรวะกูเช็คชื่อก่อนนะเหี้ย
เหมือนมันโดนเหมือนมันรู้แบบไอ้เหี้ยกูจะแพ้แล้วไหนกูก็จะแพ้แล้วไอ้สัตว์เอาไม่ไป
คอยไนกี้กับ ไน
ซิกนายอ่ะ
ก่อนเลยแล้วกัน
ไหนเฮียไม่รู้
ซิกนาย เออ
มันชื่อเท่งมั้ง กระโดดบอกมันชื่อเท่ง ใช่ไหมชื่อเท่งใช่ไหม มันชื่อเท่งใช่ไหมอีกคนหนึ่งอะทอยอะ
แม่งล่ารอยยิ้มกู
ทอยใน เทคนายชื่อเท่งใช่ไหม ซึ่งเถิดเทิงอะเจออะ ต้ารอยยิ้มอะ
โอ้ถ้าเป็นพี่โดนนะล่วงมาแล้ว
ไหนๆโชว์ดิโชว์ดิ เอาจริงนะถ้าเกมหน้ากูตายต้นกูไปจริงนะไอ้เหี้ย กูไม่ได้เล่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะไอ้เหี้ยเอ็ดแม่
เฮ้ยพี่
กูไม่ได้เล่นทั้งอาทิตย์นะเพื่อน
เวลาพี่ได้เล่นพี่ก็ตั้งใจเล่นสิไม่ใช่พี่จะหาตัวเองไปตายเฮ้ย
ไม่เกมที่แล้วไม่เกี่ยวนับเกมหน้า
โอเคโอเค
ได้ยินเสียงคนขี้โม้อ่ะตูดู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 
กูต้องไป กูต้องไปอันนี้เหรอต้องไปเปลี่ยนไอดีเล่น
ไอดีผมไงเล่นปะ
หา passion อะ ไอเดียโดอะเล่นเล่นจนในมือหงิกอะไอเหี้ยยังไม่ขึ้นอะ
ไอดีผมไงพี่โดนใกล้ขึ้นแล้วนี่ผมขี้เกียจเล่นว่ะ
โอ้ อย่าเลยน้อง
เล่นจนขี้เกียจแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
แป๊บนึงนะผมไปถามพี่นี่ก่อน พี่เขาแรงอะไรวะ เปลี่ยนไอดีเล่นดีกว่า
หาดี skin เยอะๆลูกคุณหนูมาดิยืมคำหน่อย
เออหาไปกินลูกขนูอยากขับรถลูกขนูอะ
ไอโทเองมีทุก skin รถเลยปะวักกี้เอฟวันวัน เราทรงรัสเซียรถทรงรถส้มเองมีหมดเลยใช่ไหม
มีหมดเลย
เออ มี เอ๊ะนี่ไง
ผมติดเกมมาเลย
ใช่ครับเขาเรียกว่าสนับสนุน
มาร์คฟ้ามาตีนึง
คนอื่นเขาซื้อเสื้อผ้าซื้อนู่นซื้อนี่เราเอาในเกมไง
จริงครับจริงจริงจริง
เราไม่ต้องการโลกภายนอกครับ
เฮ้ยรอมาขับไปโบสถ์นะเว้ยเหรอ
ให้มันขับมาดีว่ะ
ได้ค่ะมะ
หลุมอะ นั่นแหละตีนั้นอะไรที่ขับไป
โอ้
ว่ามันเป็นอะไรวะมันไวจัง
คันเดียว หนีไปละ
มีเพื่อนมาด้วยเพื่อนมันกำลังขับตามกันเพื่อนมันน่าจะขับใต้เนินมั้ง
前方に敵がいるよ。
ไปละขับใต้เนินไปละ บักกี้มันแค่หลุดมาเฉยๆใช่ตัวอื่นมันขับใต้เนินหมด มีปืนบ้าผ่าที่ไหน เบื่อว่ะ ยิงรถเนี่ย
หรือคนดูมีไอดีแบบลูกคุณหนูปะ เนี่ยรวยๆอ่ะขอเล่นหน่อยเลย
ห่างวันไหนพรุ่งนี้พรุ่งนี้เอ้ยพรุ่งนี้อะไรอ่ะเฮ้ยไม่ใช่แล้วกูตามไม่โดนละ
ดูนี่อีกแล้ว ยี่เวทยี่เวท
บินเนี่ยแบบแข่ง 26ป่ะ
เขาบินสุวรรณกันหมดเลยนี่ที่กูเห็นกูถามใครเขาก็บินสุวรรณนะ ก็บินเราเนี่ยเฮีย บินสุวรรณเบื่อ
แล้วทำไมเราหลุดไปดอนเมืองวะ
เราบินสุวรรณเบื่อ
ดีแล้ว
แต่ดอนเมืองก็ดีนะ
คนไม่ค่อยเยอะเลย
ไม่ต้องเดินไกลด้วย
อยู่ใกล้บ้านด้วย
น่าจะข้าวสุวรรณมันอร่อยกว่านะเว้ยข้าวดอนเมืองอร่อยเหรอ ไม่กินตรงไหนวะ
ไม่อร่อย
อร่อย
ฟู้ดคอร์ทเหรอ
กินตรงไหนไม่อร่อยนะ
อร่อยครับ
สุวรรณเองไปกินตรงไหนอะ
กะเพราหมูกรอบอย่างอร่อย
พุทธคอย
ไม่ทุกวันนี้ไม่ได้กินอ่ะเคยหลุดไปครั้งเดียวเอง
สุวรรณเองไปกินที่ไหน
หลุดไปขึ้นแค่ครั้งเดียวมารอบล่าสุด รอบนี้พี่ก็พาไปกินนั่น
เฮ้ย
ต้องเปลี่ยนชื่อโอเค
ไม่ตอนเองบินดอนเมืองเองไปกินที่ไหนกันนะ
เฮ้ ย กูว่าตี้เนี้ยไม่เป็นเว้ย
พี่ไปกินที่ศูนย์อาหาร
ไม่รู้
แม่งเดินให้กูยิงเฉยเลยเดินอย่างเงี้ยดูดาดฟ้าเดินอย่างเงี้ยให้กูยิงอ่ะ
เดินหลังข้อหมอหลังข้อหมอเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเดินอย่างเงี้ย
แต่ว่ามันไม่เป็นจริงนะเว้ยเห็นไอ้โทนี่เดินเนี้ย
เปิด
<laughs> รอรับด้วยรอรับด้วยมา
ไอ้แมนแมนแมนรอดิแมนแมนรอเลยเอาแมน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 รอได้แล้วเว้ยเพื่อนว่ามันยิงมึงได้รอบนึง
มันมีคนมาแน่โบสถ์เราอ่ะ
กูแล้วเนี่ยให้กูขยันทำงานอีกแล้วเนี่ยไม่เอาครับไม่เอาครับผมไม่ค่อยอยากสนแล้ว
มันมีคนมาแน่โบสถ์เราอ่ะ มัน
เอาไอ้โทรอยิงอยู่นี่ไอ้โทรอนอน
ครับ
นอนยิงอยู่นี่
อยู่เหลี่ยมเนี้ยยิงได้ปะจากโบสถ์อะ ลองดูดิ
อ่า
ขึ้นโบสถ์โอเค
เราหลอกไอ้เหี้ย
ลงมาแล้วแหละ
กูหาเปลี่ยนชื่ออะไรดีวะไอ้เหี้ยมันต้องเปลี่ยนชื่อวะ
กระตุกละ
ฮะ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 
อะไรอะไร
ยัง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 
ฮะ โผล่หัวตัว
เดี๋ยวกัน เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คะ
ทางนี้ เหลือง
ไม่ได้แล้วนะพี่เสียเว้ย
พี่ขับมาแล้ว
ปัญหามีน้ำมา
เราขึ้นโบสถ์ทำให้
ควรมาไหมจ๊ะควรมาสิจ๊ะ เฮ้ยใครมาไม่เด็ดอยู่ขวาไว้สัตว์
เดี๋ยวไปถึงซ้ายมือ
นี่หัวตัวนั้นมันใหญ่ยังวะ
ไอ้พวกนั้นปะไอ้พวกหน้าเองปะ
<laughs>
อักแม่งยิงยากว่ะเป้งๆอ่ะ
เนี่ย
มันต้องปืดอ่ะต้องยิงปืดอ่ะ
เป็นอินโฟอะสามหัวละ
ไอ้ดิโหอย่างงี้
เอ้ยรถทีมหิน ที่กูเห็นนั่นแหละมันทีมหินไอ้เหี้ย แต่
ยังไม่มีใครมาใช่ไหมขอเติมน้ำมันก่อนน้ำมันรถจะหมด
ยัง
ล่ำดิ
ไปเล่น
ตรงนี้น่าล่ำจัดอะ
นี่แค่คูเป้กับบักกี้อะ
โอ้โหของขวัญนะพี่
ไม่ครับบอก
แล้ว บักกี้ขับรถ รถออกไปบักกี้อ่ะ
เอาดีผมไปเล่น
หินยังอยู่นะ
ไอดีลูกคุณหนูป่ะพี่ไอดีรวยไหม
อะไรวะ
ไอดีรวยไหมผมถามแค่นั้นแหละ
ขวานี่ก็บวกกัน
เหลือ26 คนเองเหรอ ขึ้นรีเจนก็หมดแล้วเหรอวะ
เออไม่ลบแล้วเนี่ย ล่ำได้ล่ำนะเว้ยแต่ที่ไม่มีคิว
<laughs>
นีโม่
เอ้ยหัวเครื่องนี่หว่า
เป็นนะเว้ยตัวนี้กูบอกเลย
กูว่าไอ้แก๊ง กูว่าแก๊งเจที่นั่งได้ไอ้ทอยหน้าหีทอยหน้าหีได้ไอ้แก๊งนะ
บ้านแดงตัว
เฮ้ย
กูเอาเลยด้วย
บ้านไหนนอกวะ
บ้านหน้ากูเลย
โอะไรกูยืนอยู่
ดาดฟ้า
พี่ไม่ได้คำนะพี่มาเติมเล่น
ไปห้องเล็กไป
อยู่บันไดอยู่บันได
เฮ้ยเสียงชั้นหนึ่งเหรออยู่บันไดอยู่บันไดเออ คุณเห็นนะ
ดาดฟ้าตัวหนึ่ง
หลอนเหรอ
มันฟ้านับ
มีตัว
หมดแล้ววะ
มีตัวเดียวดาดฟ้า
มีเหลือตัวหนึ่งดาดฟ้า แล้วก็บ้านแดงอีกตัวหนึ่ง
เล่นไปนะพี่เล่นบ้านแดงให้
โดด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  ไปห้องเล็กไป
อะไร
ไม่ได้สวนอะ
อุ้ยไอ้เหี้ย <laughs> รอเลย
เลือดไม่ลดสักแอะ
รถกูรถไอ้เหี้ยเอ้ย
ตรงกลางรถพอ
เฮ้ย
เหยียบไฟสัตว์
มี
กูโดนหลอยแม็กเทพไม่ง
M4 เวลอะไรพี่ M4 M4 อะไรมี M4 ลูกประคำปะ
หิวหิวหิวอยากเล่นดีเทพหิวหิวหิว
M4 จานคงอะ ผมอยากเล่นไอดีจานคงอะ ไอดีที่มีจานคงอะ
ล่ำดีกว่าไหม หายคิวอ่ะ
ไอดีที่ยิงเป็นนะ ไฟฟ้า
มันขวาไม่รู้ออกยัง
ตีคนไทยอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยวันนึง
ทั้งสอง เดี๋ยวขวาล่าง
แตะให้แตะให้
พี่แมนใช่ไหมน่ะ
เอ้าก็เยี่ยม ให้กูคมเลย
สวยเว้ย เดี๋ยว
<laughs>
หน้าตรงสโมกมั้งสโมกซ้ายล่าง
มีครับจานคง
ความเฟิร์สเอทตรงไหนวะนี่ป่ะวะ
Watch out!
ซ้ายล่างซ้ายล่างซ้ายล่าง
น่าชุบแล้ว
ให้กูวิเดียวสัตว์
เออตรงหินนะเออ
Marked a location.
ตัวระเบิดเพื่อนสวยเหลือตรงนั้นอีกตัวนึง
หลังหินปะวะ
ไม่แน่ใจดูขวาให้
คุณเอกไปหลังหินนะ
กูใจเย็นมาตั้งนาน
พี่คนนี้ไหมอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ที่เป็น
เอออยู่ต่ำอยู่ต่ำ
เสีย
นี่ไม่ใช่กูแถวหลุมอะ หลุมตรงกูเนตอะ
ขวาอีกที่มึงโท โดนนั่นน่ะโดนยังไงก็โดน มีตัววิ่งเข้าสมองขวาดิงปลาไปเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่
สวย
ขวาล่างยิงกูระหว่างบ้านยังเหลือคนนะเว้ยไอ้เหี้ยบ้านเศษ ตรงข้างหลังอะ
พี่แมนกูวนเล่นโดนชุดเดียวเลย
แต่ตอนแรกกูจะขึ้นมาหามันไงเว้ยมันมาดึงพอดีกูเลยหักกลับสัตว์แม่งลุกมันฟืด
หนังไม่มีอะขับป่ามา
โอ้ นอนอยู่สองตัวตรงที่กูยิงอ่ะ
ฮะ มันยังไงไม่ดองได้ไงวะมันใช่เหรอไม่เป็นแล้วนี่ไม่เป็นแล้วนำได้นะ
โอ้
นี่น็อกสอง
ร้านมาด้วยป่ะน่ะ
โอ้
โอ้มากับดวง
อุ้ย
เตะเขาล้าอีก
นี่เวฟไอ้เหี้ย
<laughs>
ดูแต่ละส่วนแต่ละทีมแต่ละอย่างดิ
<laughs> ไอ้ห้องน้ำ
เฮ้ยเอ้า
<laughs> กำลังจะมาห้องน้ำมาร์คเหลืองมีแน่เต้มันอ่ะ
ก็ยังเหลืออยู่ อยู่ตรงรถเลย
อยู่ตรงสโมกกันเหรอ
ลงมาตรงรถข้างสโมองซ้าย
ใช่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 
ตรงห้องน้
ไม่ได้ไม่สโมกเป๊ะใต้เนินใต้เนินฝั่งหน้า
ก่อนถึงสโมกอะ
ลายที่เนตเลยนะเออลายที่เนตเลย
ำมันโดนเน็ตนั้นอ่ะ
หมด
เดี๋ยวเช็คห้องน้ำมัน
ทำไมกูไม่โดนอย่างนั้นบ้างวะแบบ
เอ้ยอ๋อสโมกกู
มีโอกาสได้เล่น
รอบโลก
Hello say hello
เน็ตหมด
ห้องน้ำเหลือ
มีจานคงใช่เหรอพี่มีจานคงเหรอ
ไม่รู้อ่ะเหมือนมันมีอ่ะ ในจานคงมีรถ ลูกคุณหนูไหม
เน็ตไม่เข้าอ่ะ
เออกูว่าเน็ตไม่เข้ากูเลยไม่รู้ว่ามันเหลือไหม
เฮ้ย
อืม
อาจจะเหลือบ้านกับเขาแล้วนะ
ไอโท
อ๋อ
ไอสัตว์
เออ
เออ ไอ้เหี้ย น่ะ มึงเชื่อป่ะถ้ากูขึ้นไปอย่างนั้นนะกูตาย
พิวไงพิวพิว
จริง
มีไม่ได้ไอ้เหี้ย
ออกไปนี้ไอดีรอ
นะคำเนี้ยกูก็ตายนะคำเนี้ย
เปิดเลขให้ด้วยนะ ตรงนี้
เรียกอะไร
โค้ดห้องโค้ดห้องเดี๋ยวดู stream เอา
ได้ได้
เดี๋ยวบนเขาแล้วก็บ้านขวาแล้ว
โอเค
กับ ห้องน้ำเฮียเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ขับรถเล่นอยู่บนเขา
จริงเฮ้ยจริงใครวะ
จอดตรงนี้ เฮ้ย
ได้ยินแล้วได้ยิน
มาไม่ติดว่ะ
อู้
เขาขับมาหน้าโทร
อยู่ข้างล่างเหรอ
นะครับ
แม่งเล่นโซนหลัง
ที่บ้านมันจะออกมาเล่นไหมวะไอ้เหี้ยอย่านะไอ้สัตว์
เฮ้ย นี่ใส่กันเหรอ
ปกติอะเมื่อกี้มันมี buggy ขับผ่านอะไรใช่ไหมมันยิงลูกซองห้าใส่อะ
เออเนี่ยใส่กันเนี่ยใส่กันตัวซ้ายบนเนี่ย
เนี่ยแต่ขอล่างใช่
อย่าเดินขวาเยอะนะ
เฮ้ยซ้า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 ยเว็บซ้ายกูตรงนี้
มันมีคนมาขับบักกี้ผม
เราไม่เห็นนะต้นไม้บังอยู่หลังเนินมันอยู่หลังเนิน กูขับไปเล่นนะงั้นนะ
เออ
บวกกันอยู่บวกกันอยู่
อืม
กูเนี่ยเสียกูเลย
ทำยาว ขับรถออกอะ ตีไทยตายตัวนึง
ตีไทยปะเนี่ยตีนะตีเพื่อนมันนี่
มาข้างบนนะ
ไทยไม่เหลือไม่ครบแล้วเหลือสองอะเต็มที่อะ
หมดละตีไทยอะ4-2วะ
4-2ปะนะ
ว่าละ ขวาตัวนึง ตัวนึง
อืมเหี้ย
โอ้ใครยิงกูอีกวะ
เฮ้ยขวาสามเลยเว็บ
เออขวาสาม
หน้าเอง1-1นะสวย ที่เหลืออยู่คน
โอ้ แม่งเอ้ยถือปืนไม่ติดอีกแล้ว